สวัสดีครับ พอดีได้รับคำถามจากผู้ใช้งานโปรแกรมเงินเดือน EASY-ACC Payroll นะฮะว่าต้องการที่จะหักเงินกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาจากพนักงานจากโปรแกรมโดยอัตโนมัติทุกเดือนทำได้หรือไม่นะฮะวิธีการตั้งค่าการหักเงินกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับ ในโปรแกรม EASY-ACC Payroll ก็สามารถทำได้เช่นกันนะเริ่มจากไปที่หัวข้ออัปเดตก่อนเลย เพิ่มแก้ไขรายการหักครับ จากนั้นเราคลิกมาที่บรรทัดที่ว่างนะฮะของในส่วนของรายการหัก แล้วก็คลิกแก้ไข จากนั้นเราก็ใส่รายละเอียดของรายการหักลงไปก็คือเป็นตัวย่อก็ได้นะครับ กสย กยศครับ การคำนวณภาษีนะฮะก็คือไม่นำมาคำนวณภาษี ปรับจุดทศนิยมก็คือไม่ปรับนะฮะชนิดการบันทึกให้เลือกเป็นจำนวนเงินคงที่ ส่วนอัตราและสูงสุดต่อปีอันนี้เราไม่ต้องใส่ จากนั้นก็คลิกตกลง แล้วก็คลิกออก จากนั้นก็มาที่หัวข้ออัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ เพิ่มแก้ไขพนักงาน เราก็เลือกพนักงานคนที่เราจะบันทึกในส่วนของเอ่อที่จะหักกยศของพนักงานออกไปนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกไปที่ข้อมูล เลือกรายการบันทึกแบบอัตโนมัติ จากนั้นคลิกแก้ไข แล้วเราก็เลือกรหัสกยศจำนวนงวดนะฮะก็อยู่ที่ว่าเราต้องการหักพนักงานคนนั้นเนี่ยจำนวนกี่งวด สมมติว่าต้องหักทั้งหมด สิบ ปีนะครับ ก็คือเราก็ใส่ไปว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ งวด ในกรณีที่เป็นงวดแรกอันนี้เราก็แบงไว้ก่อนนะครับสำหรับจำนวนเงินต่องวด อันนี้ก็แล้วแต่ว่าทางพนักงานจะให้เราหักเดือนละเท่าไหร่ หรือได้รับคำสั่งมาว่าจะต้องหักจากพนักงานเดือนละเท่าไหร่ อันนี้เราก็ขึ้นขึ้นอยู่กับเอกสารที่พนักงานหรือกับทางราชการที่เขาส่งมาของพนักงานแต่ละคนเลยนะครับ สมมติว่ารายนี้ก็คือเงินหักจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ห้าสิบเจ็ด สตางค์ จากนั้นเราก็คลิกตกลง ทีนี้ก็รายต่อไปนะครับ ก็เช่นกันนะคลิกไปที่ข้อมูล แล้วก็เลื่อนมาที่บันทึกรายการแบบอัตโนมัติ คลิกแก้ไข แล้วก็เลือกรหัสกยศนะครับจำนวนงวดก็เหมือนกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีหรือเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ อันนี้แล้วแต่ว่าเป็นข้อตกลง แล้วเสร็จแล้วก็คลิกตกลง จากนั้นเราก็ใส่ไปให้ครบทุกคนที่ที่จะต้องหัก ครับ เมื่อเรียบร้อยก็กดออก จากนั้นเมื่อมีการสั่งคำนวณอัตโนมัติในแต่ละครั้งนะครับ ก็คือคำนวณและภาษีรายได้ นะฮะ นี้เราลองมาดู พนักงานที่ถูกหักเงินกยศนะฮะ นะฮะ โปรแกรมจะหักให้อัตโนมัติ ทันทีนะครับ จะมีการสร้างรายการหักให้เรียบร้อย ก็จะเหลือเงินสุทธิที่ ตัวพนักงานจะได้รับก็คือตามจำนวนตรงนี้ นะฮะ อีกคนหนึ่งนะฮะ เห็นไหมโปรแกรมจะสร้างตามที่เราตั้งค่าไว้โดยอัตโนมัติเลย นะครับ ตามอันนี้ ทีนี้ในส่วนเรื่องของตัวรายงานนะฮะ เนื่องจากตัวโปรแกรมเราไม่ได้ เตรียมการในส่วนการ เงินกยศตรงนี้ เราก็แต่ก็สามารถที่จะสรุปออกมาได้ก็อยู่ที่หัวข้อ Report นะฮะ ไปที่สรุปรายได้และการรายการหักสะสม นะครับ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์แบบตารางนะฮะ แต่อันนี้เป็นช่องว่างทั้งหมดก็ได้นะครับ แล้วเราเลือกพิมพ์แบบตาราง <coughs> ในช่อง ซี ดี ตรงนี้นะครับ ให้คลิกเลือกรหัส ที่เป็นเฉพาะในส่วนของเงินกยศ เห็นไหมครับ โปรแกรมก็จะสรุปออกมาให้ นะครับว่าเป็นส่วนที่เราจะต้องนำส่งเนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วเราก็สามารถที่จะสั่งพิมพ์ได้นะครับ สั่งพิมพ์ ประมาณนี้ ครับ หรือจะ Export ออกมาเป็น Excel ก็ได้เช่นกันเดียวกันนะฮะเพื่อที่จะจัดรูปแบบ แล้วก็นำส่งไปให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะฮะ นี่ก็เป็นขั้นตอนในการที่จะเอาโปรแกรมเงินเดือน EASY-ACC Payroll ไป ประยุกต์ใช้งาน ใน สำหรับการนำส่งเงิน กองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ